สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของเภสัชพลศาสตร์นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า pharmacodynamics นะครับซึ่งเนื้อหาที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของความหมายของเภสัชพลศาสตร์ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวรับและการออกฤทธิ์ของยานะครับซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่ว่าด้วยหลังจากยาเข้าไปในร่างกายแล้วจะ ไปทำอะไรกับร่างกายนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับตัวรับ หรือ receptor ต่างๆนะครับ สำหรับกระบวนการ หลังจากที่เราได้รับยาเข้าไปนะครับจะผ่านสองกระบวนการด้วยกันก็คือกระบวนการที่เรียกว่า pharmacokinetics นะครับหรือกระบวนการเภสัชจลนศาสตร์แล้วก็จะไปถึงกระบวนการที่ยาจะออกฤทธิ์เราเรียกว่า pharmacodynamics นะครับหรือเภสัชพลศาสตร์นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้รับยานะครับหรือ prescription ในในรูปภาพนี้นะครับ ผ่าน เส้นทางต่างๆหรือวิถีทางการให้ยาต่างๆเข้ามาแล้วนะครับร่างกายก็จะไปทำปฏิกิริยา กับ สารต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายตามกระบวนการ pharmacokinetic เริ่มตั้งแต่เรื่องของการดูดซึมยานะครับการ กระจายของยา การเปลี่ยนแปลงยาแล้วก็การขับถ่ายออกจากร่างกายนะครับแต่ในกระบวนการเหล่านี้เองเนี่ยหลังจากที่ยาเข้าไปในกระแสเลือดแล้วนะครับเราจะนับว่า ยาจะสามารถไปออกฤทธิ์ได้นะครับ ที่ site of action นะครับการที่ยาจะไปออกฤทธิ์นะครับในกล่องสี่เหลี่ยมเขียวๆนะครับ ยาเมื่อไปถึง site of action หรือจุดที่นะครับยาจะไปออกฤทธิ์นะครับทีนี้ ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า pharmacodynamics นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเมื่อไปถึงบริเวณที่ต้องการออกฤทธิ์แล้วยาก็จะไปจับกับตัวรับนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับหรืออาจจะไปออกฤทธิ์ทาง กายภาพให้กับอวัยวะส่วนๆนั้นเลยก็ได้นะครับซึ่งนะครับตรงนี้ เราก็จะได้ฤทธิ์ที่เราเรียกว่าฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาออกมาขึ้นอยู่กับว่ายาไปออกฤทธิ์ใดกับร่างกายนั่นเองนะครับ งั้น pharmacodynamics นะครับหรือเภสัชพลศาสตร์ก็จะหมายถึงกระบวนการที่ยากระทำกับร่างกายนะครับหมายถึงการศึกษาการออกฤทธิ์ของยาต่อร่างกายซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีและสรีรวิทยาเพื่อหาจุดหรือบริเวณที่ยาไปมีผล นะครับ เพื่อที่จะได้ทราบถึงปฏิกิริยาต่อกันทั้งทางเคมีและฟิสิกส์ของยากับเซลล์และเพื่อที่จะบอกผลและก็ฤทธิ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เกิดปฏิกิริยานั้นๆตลอดจนถึงศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของยากับผลของยาด้วยตรงนี้เราจะเรียกว่ากระบวนการเภสัชพลศาสตร์นั่นเองนะครับ